สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2023 กันอีกครั้งนะครับ ความรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้านี้ เป็นฉันใด ใครหนอ ใครรู้จัก การได้เห็น ซึมซับ และรับเอาพลังอำนาจความรักแท้อันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าที่มีต่อเรา จะเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงสร้างกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา ขับเคลื่อน ควบคุมเราในการดำเนินชีวิต กระทำดีตามน้ำพระทัย ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 14-15 ได้บอกว่า เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่า ถ้าผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนม์เพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะมิได้เป็นอยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์ และทรงเป็นขึ้นมา เพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย ความรักของพระเจ้าเป็นแรงผลักดันอยู่ในใจ ให้เราประพฤติดีตามน้ำพระทัย เราจำเป็นต้องเปิด ปลดปล่อยให้พลังความรักของพระเจ้า ควบคุม ครอบครอง ครอบงำ เป็นแรงบันดาลใจ ผลักดัน ชักชวน หว่านล้อม ชักจูง ดลใจ แนะนำ มีอิทธิพลในทัศนคติ ความคิด และทางเลือกในการตัดสินใจ และในทุกสิ่งที่เรากระทำ ถ้าเราไม่รู้จัก ไม่ยอมรับรู้ ไม่เห็นพลังความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าที่มีต่อเราว่ามากมายขนาดไหน พลังความรักนี้ก็ไม่สามารถครอบครอง ผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ให้เห็น ซึมซับ และยอมรับเอาพลังอำนาจแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าที่มีต่อเรานี้ เห็น ซึมซับ รับเอามากเท่าไหร่ ก็เท่ากับเราชาร์จพลังงานความรักของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตมากเท่านั้น เราก็จะมีชีวิตอยู่และดำเนินชีวิตด้วยพลังขับเคลื่อน แรงบันดาลใจจากความรักอากาเป้ของพระเจ้า ไม่ใช่จากความรักเทียมของตัวเอง คิดเอง สร้างขึ้นเองตามใจตัวเอง ซึ่งมีเงื่อนไข มีขีดจำกัด ไม่เกิดผล ไร้ประโยชน์ เดี๋ยวก็หมดพลัง หมดแรง เหมือนถีบจักรยานปั่นไฟเอง หรือจะเปิดสวิตช์ปลดปล่อยพลังงาน ไฟจากแบตนิรันดร์ของพระเจ้าที่ไม่มีวันหมด เราเป็นวิญญาณและใจใหม่ที่เป็นแสงสว่าง ไม่ต้องพยายามปั่นเอง แต่เปิดสวิตช์ปลดปล่อยพลังแสงสว่างจากภายในใจ เหมือนเอาสำลีความคิดจิตใจจุ่มลงไป จดจ่อซึมซับน้ำหอม ความรักของพระเจ้า คริสเตียนจึงดำเนินชีวิตโดยการนำความคิดจิตใจจดจ่อไปที่ความรักของพระเจ้า เพื่อที่จะซึมซับรับรู้ว่ารักแท้ของพระเจ้านั้นเป็นฉันใด ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 1-3 ได้บอกว่า ในเมื่อทรงให้ท่านทั้งหลายเป็นขึ้นกับพระคริสต์แล้ว ก็จงให้ใจของท่านจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า จงให้ความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบน ไม่ใช่สิ่งฝ่ายโลก เพราะท่านตายแล้ว และบัดนี้ชีวิตของท่านถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า พระเจ้าอวยพระพรครับ